สวัสดีค่ะ วันนี้จะได้ทำข้าวนะคะ ลงครัวค่ะ มีหมูสามชั้นนะคะ มีน้ำปลาค่ะ มีผงชูรสค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ มาดูกันเลยค่ะ จะใส่อะไรค่ะ อันดับแรกผงชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ใส่หน่อยบ่แซ่บค่ะ ใส่ลงไปกะเอาด้วยค่ะ ผงนัวค่ะ ผงชูใจ โอเค แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ กะเอาค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ละลายนะคะ จะก็ใส่หมูลงไปค่ะ
ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
ครบแล้วนะคะ
สะดวกสบายค่ะ เจ๊ใช้เวลา 20 นาทีนะคะ ไฟ 190 ค่ะ อันดับแรกเจ๊ก็จะเอา 15 นาทีก่อนนะคะ แล้วก็เช็คดูอีกทีค่ะ แล้วก็พลิกหมูนะคะ พลิกเสร็จแล้วเราก็เพิ่มอีก 5 นาทีค่ะ หมูเราก็จะออกมาสวยอร่อยค่ะ กรอบนิดๆค่ะ อร่อยค่ะ น่ากินค่ะ ได้หมูทอดแล้วต้องมีของแซ่บๆตามมาค่ะ ตำไทยกระเจ้ยจ้า ดูเครื่องกันเลยค่ะ มีพริกเส้นมะละกอ มะเขือเทศ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ มะนาวค่ะ น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส น้ำปลานะคะ ลงมือตำกันเลยจ้า
หมูทอดนะคะ หมูทอดน้ำปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สีสันน่ากินค่ะ ต่อไปมาดูนะคะ ตำไทยค่ะ เผ็ดตายไม่เอาเรื่องค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ มีผักด้วยค่ะ
อร่อยกระเจ้ยค่ะ แซ่บๆค่ะ